สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น game mode ที่เหลือต่อจาก map Mihari's Challenge กันนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ map เดียวแล้วนะครับใน game mode แบบนี้เลยครับ FUROAFAUNDA นะครับ Start Solo เลยครับ เกมเริ่มแล้วครับ ภารกิจให้รวบรวมกะโหลกให้ครบทั้ง 32 อันนะครับ แล้วก็จะมีการจำกัดจำนวนชีวิต 3 ตัวครับ ถ้าตัวละครคุณผู้ชมตายหมดครับ ก็จะโดนดีดออกจากเกมทันทีเลยครับผม
Oh no!
รูปแบบเกมคล้ายๆในตัวฟักทองในเกม The Mimic นะครับ ว่าใช้เป็นตะเกียงไหนดีนะเข้ากรุ๊ปแล้วกันนะ ผมว่าตะเกียงเข้ากรุ๊ปนี่มันให้ความสว่างที่ค่อนข้างดี แล้วก็เหมาะกับด่านนี้นะครับ ผมก็ชอบใช้ในแบบนี้ ก็กระโหลกแรกอยู่ในบ้านเลยนะครับ รอบบ้าน2อัน อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมสังเกตพุ่มไม้ตรงนี้ครับ ให้วิ่งตรงเข้าไปเลย จะมีกระโหลกให้เก็บครับ เป็นเนินโขดหิน มุมนี้นี่ผมใช้เวลาหานานมากเลยนะครับ อันนี้เพื่อนแนะนำมา แล้วกลับทางเดิมครับ ออกขวาจะมีโขดหิน ด้านบนเนาะ เดี๋ยวขอถอยหลังแป๊บนึง ตั้งหลักก่อน นี่ครับโขดหิน หลักๆครับให้คุณผู้ชมสังเกตโขดหินนะครับ เช่นบ้าน เช่นสุสาน แล้วก็ตามเสาไฟนะครับ จะมีอย่างละอัน ในช่วงแรกนี่ก็คือหัวร้อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องหาของทั้งแมปแค่กระโหลกอันเดียวก็ไม่ไหว เมื่อเดินลงมานะครับ ก็หาเสาไฟครับผม วันนี้มีอันหนึ่ง ถอย ผมจะใช้สูตรถอยแล้วกัน เพื่อไม่ให้หลง ศัตรูมาแล้ว จุกเลยแล้วกัน ถ้าศัตรูเห็นเราจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะ ออกขวาเลยครับ สังเกตพุ่มไม้ตรงนี้ ทางขวามือจะมีเหมือนโขดหินนะครับ ให้สังเกตดีๆ อันนี้ครับ จะเนียนมากเลย ขึ้นไปจะมีกระโหลกอันหนึ่ง ปึ้ง แล้วก็ทางซ้ายมือครับผม สิ่งปลูกสร้างครับ มีกระโหลกอันหนึ่งครับ ด้านหลังจะเป็นโขดหิน ทำการเก็บให้เรียบร้อย แล้วก็ถอยออกมากลับทางเดิม แยกนี้ให้สังเกตตรงรถครับศัตรูใหม่แล้ว ออกขวา โฟกัสทางซ้ายมือครับ จะมีเหมือนเนินทางขึ้นไป มุมแบบนี้ จะมีกระโหลกให้เก็บหนึ่งอันครับ ตามเสา เสาละอันนะ แล้ววกกลับลงทางเดิม ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จะมีเจอเหมือนทางสามแยกครับผม มาถึงแล้วนะ ก็จะมีโขดหินตรงกลางครับ กะโหลกหนึ่งอัน ทำการเก็บให้เรียบร้อย ถอยออกมาครับจะได้ไม่งงครับอันนี้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมดูนะครับอาจจะเดินถอยหลังเดินถอยหลังเป็นหลักครับ
Okay.
จะทางแยกเลี้ยวซ้ายครับผม เดี๋ยวผมจำโฟกัสแป๊บนึง โอเค ตรงไปต่อ แล้วออกซ้ายจะมีโขดหิน ที่มีกะโหลกครับ แล้วก็ ข้างหน้าครับให้ตรงไป จะมีกะโหลกอีกอันนะครับที่เป็นเสา ตรงนี้แถวนี้ศัตรูจะเกิดแล้วนะครับ ให้เก็บแล้วหนีทันที ถอยเลยครับหรือว่ากลับก็ได้พรึบกลับทางเดิม นี่ผมเล่นจนชินเลยนะ กลับเรื่อยๆครับ จำต้นไม้ต้นนี้ได้เนาะ แล้วก็ทำการออกขวา เป็นพุ่มไม้เยอะๆ โซนแรกนี่หมดไปแล้วนะครับผมจะแบ่งเป็นโซนๆไป ก็จะเหมือนกับว่ากลับมาเจอที่รถนะครับในช่วงแรก จากนั้นออกขวาครับกลับทางเดิม พยายามเก็บสตามิน่าไว้ครับถ้าพลาดก็คือเริ่มที่บ้านเลยนะครับ นี่กลับมาทางเดิมนะครับแถวจุดเริ่มต้น ให้คุณผู้ชมไปทางซ้ายต่อ ยาวๆก็ตื่นเต้นนะครับกลัวลืมเหมือนกัน ให้สังเกตตรงนี้ครับจะมีรูว่ากระโหลกอันหนึ่ง แล้วก็ออกซ้ายไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆทางซ้ายจะมีเสากับโขดหินครับผม แล้วก็ตรงเสาครับ อยู่แถวๆนี้ล่ะ เรียบร้อย ตรงตามทางครับไปให้สุดเลยครับ จะเจอทางตันแต่ทางตันแบบนี้ จะมีกระโหลกให้เก็บหนึ่งอันนะครับ ตรงนี้เลย ให้สังเกตขอบจะมีแค่อันเดียวในแบบนี้ ตรงไปเรื่อยๆครับจะใกล้ถึงโซนสุสานแล้วนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเห็นพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ ให้ทำการโฟกัสไปที่ในพุ่มไม้ในป่าจะมีโขดหินอันนึงครับอันนี้เป็นมุมเนียนเหมือนกันนะครับเป็นมุมที่เนียนมาก เรียบร้อยแล้วก็ถอยมา นี่18อันแล้วเหรอเนี่ย
Yes!
มาถึงโซนสุสานครับในโซนนี้จะมีกะโหลกด้วยกัน2อันครับผม ให้เข้าไปเลย อยู่ทางขวาครับค่อยๆหาสังเกตดีๆ1อัน มองขวาเป็นหลักเลยครับ ดูให้ทั่ว แต่อยู่แถวนี้ครับอยู่แถวนี้จริงๆ อนุญาตหาแบบนึงนะครับ นี่ครับ โอเค นี่มี2อัน จากนั้นให้คุณผู้ชมตรงไปต่อนะครับ จากทางสุสาน ทางซ้ายมือจะเป็นเหมือนบ้านร้างครับตรงนี้จะมีด้วยกัน2กะโหลกครับผม ก็เข้าไปเก็บให้เรียบร้อยภายในบ้านเลย เดินออกมา บางโขดหินก็ไม่มีนะครับ เจอศัตรูเอาไงดี หลบในบ้านก่อนละกันเนาะ โอเคไปแล้วครับ เสียงดังไงครับ แล้วมันก็กลัวจะแบบว่าผิดเพี้ยนครับตรงมาเรื่อยๆครับเจอทางสามแยก ให้ตรงมาถ้าตรงมาจะมีบ้านอยู่กลางป่าตรงนี้ มีอยู่ประมาณเกือบ5อันนะครับโดยแถวบ้านจะมีด้วยกัน3ชิ้น ในบ้าน1อันนะครับแล้วก็ตรงขอนไม้ อ๋อในนี้ด้วย เก้าอี้ตรงนี้ รถ แล้วก็โขดหินนะครับ จะสับสนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ เจอแล้ว หลบก่อนหลบในบ้านหลบในบ้านปลอดภัย รอ ให้ดูบรรยากาศตัวผีหน่อยก็ได้แล้วกันจะเป็นตัวแบบนี้เลยครับ อันนี้คือตัวผีมีประมาณ 4-5 ตัวครับผม ตรงขอนไม้ แล้วก็ตรงนี้โขดหินครับ อันนี้จะมีเยอะครับเป็นกระจุกเลยถ้าสรุปก็คือ1 2 3 4ในบ้าน5แล้วก็6ในนี้จะมีทั้งหมด6อันเกือบ เรียบร้อยครับ จากนั้นให้ตรงไปต่อเลยครับจะครบแล้วเหลือ4อัน ตรงไปเรื่อยๆครับอ๋อเจอศัตรูอีกแล้ว วิ่งเลยแล้วกัน นี่ครับตรงนี้มีอันนึงครับตรงที่จอดรถ ไปเรื่อยๆแล้วก็ทางซ้ายมือครับทางซ้ายมือ1อันโอ้เจออีกแล้ว มาตรงกลางแยกครับโอ้ต่อหน้าเลย คือต้องเข้าไปข้างในครับคุณผู้ชม วิ่งเข้าไปให้สุดเลยรึบระวังระวัง สุดกำแพงนะ หลงหรือเปล่านี่ครับตรงเข้ามาสุดจะมีโขดหินอันนึง31จะอยู่แถวๆนี้ครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อยู่ทางซ้ายมือโขดหินอีกอันหนึ่งเลยนะ เรียบร้อยครับ GG ครบครับ ปึ้ง yes อันนี้ก็เล่นมานานนะครับ กว่าจะจำทางได้แบบนี้ ซ้อมเป็นอาทิตย์เลยครับ ก็จะถูกว่ามาแมปจบเกมครับ ให้คุณผู้ชมหันกล้องครับ แล้วหาตัวฟักทอง ถ้ากดตัว E ไม่ได้นะครับ ให้ทำการรีเซ็ตทันทีครับ จะมีมุมที่สามารถกด E ได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคได้แล้วครับ ประมาณ 3-4 รอบ จากนั้นกด E ได้เลยครับผม ก็จะเข้าสู่ cutscene นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญด้วยนะครับ ในฉากนี้ cutscene ได้เลยครับ อันนี้ผมชอบดู cutscene นะครับใน map นี้ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ในหมวด FUROAFAUNDA นะครับ ใน map Mihari's Challenge ครับผม เป็นอีก map หนึ่งนะที่ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเพลินดีครับ มันหาของอะไรประมาณนี้ครับ อารมณ์จะเหมือนในเกมโลลาเลยนะครับ คือแบบกลับไปเล่นได้บ่อยๆ แบบนี้ครับ เพลินดี โอเคครับ งั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตะเกียงในด่านฟักทองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นหัวฟักทองเลยครับ ให้แสงสีเขียวรอบๆตัวครับ แล้วก็ค่อนข้างให้ความสว่างมากๆครับ ก็เลยให้ถือเป็นบางคนละกันครับ เพราะว่าสว่างเกินครับ ตอนนี้ผมก็ได้เล่นครบทุกหมวดในเกมนี้แล้วนะครับ ทุกด่านเลยจริงๆครับ ก็รอดูกันต่อในอัปเดตต่อไปของเกมนี้นะครับ ว่าจะมีด่านไหนมาใหม่นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ แล้วก็เสียง jump scare ค่อนข้างดังเลยทีเดียว โอ้ โดนเลย ให้โฟกัสตรงนี้ครับ พุ่มไม้แล้วตรงไปครับ จะมีกระโหลกให้เก็บอันหนึ่งเว้ย